เขาเข้าใจว่าต้องมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาของใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวสิงหาเขาจะไปโรงเรียน
ค่ะ
แต่ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคือเมื่อไหร่
เออ
นึกออกไหมคือเขายังไม่ได้มีเซนส์ว่า แบบกี่เดือนมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขายังไม่เข้าใจ ชอบเล่นที่บ้านชอบเล่นแบบว่าเล่นแบบไปโรงเรียน
อาเล่นไปโรงเรียน
เล่นไปโรงเรียนแล้วก็แบบให้แม่มาส่งตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดิน เดินเข้าประตูอะไรสักอย่างไป แล้วก็เดินออกมาก็เลิกเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่มารับอะไรเงี้ย
พี่เกลล่าสุดไปเตะฟุตบอลเป็นโค้ช
อ๋อค่ะ
หน้าตาสดใสมากเลยค่ะคุณแม่ผู้ชม
ก็คือทำทุกอย่าง จะเป็นทุกอย่างจะเป็นนักฟุตบอลจะเทควันโดจะอะไรเงี้ย เป็นช่างตัดผมนักดับเพลิงจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์จะ เป็น rock star จะเป็นอะไรเงี้ยเป็นทุกอย่าง
ในยุคนี้สามารถให้เด็กค้นหาตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ค่ะค้นหาไปเรื่อย
<chuckles>
อาชีพเปลี่ยนไปวันต่อวัน
เออ
เออเสิร์ฟหมด
อาชีพให้น้อง
ๆใช่ค่ะก็ให้ลองทุกอย่างค่ะค่ะ
ช่วงนี้ก็คือเหมาะกับการหมายถึงว่าการเรียนรู้เขาต้องมีในทุกๆวันใช่ไหมแม่เลยให้น้องออกไปเจอโลกกว้าง
ก็จริงๆก็คือทุกวันคือการเรียนรู้อะค่ะก็สำหรับเด็กอะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบ
อืม
เหมือนสมองอะนะเซลล์สมองเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือใส่อะไรไปมันก็จะแบบมันเป็นช่วงที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการเจริญเติบโตแบบ ยิ่งกว่าทวีคูณอะคือตอนเนี้ยก็คือใส่อะไรไปก็แบบ นะเป็นการเรียนรู้หมดเลยเงี้ยอืม
หลายคนก็ชมว่าน้องเป็นคนที่กลมกล่อมมากเลยค่ะหมายถึงถ้าสมมติว่าออกกำลังกายแมนๆก็ทำได้ แต่งตัวแฟชั่นก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็มีเด็กผู้ชายที่บ้านด้วย2คนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแม่ก็ไม่ใช่คน หวาน
เออ
มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีลูกสาวอะก็ กลัวว่าจะไปทางนู้นเกินก็พยายามจะ ก็พยายามดึงใช่ก็พยายามดึงให้แบบเป็นมีความเป็นหญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่บอกว่าน้องน้องมีความแบบแมนๆขึ้นอย่างนี้ค่ะแมนขนาดไหนคะแม่ชม ชอบเล่นฟันดาบหรือว่าอะไร
เขาติดนิสัยพี่เข้ามาหรือว่ายังไง
ก็อาจจะติดนิสัยพี่อะไรเงี้ยบางทีก็อยู่กับเด็กผู้ชายเลยแบบบางทีกิริยาหรือว่าจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะทำอะไรแรงเหมือนเด็กผู้ชายเพราะว่าเล่นกับพี่อะไรเงี้ยค่ะก็มีบ้างอืม
เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าน้องจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องมีแบบพูดถึงโรงเรียนบ่อยมากขึ้นไหมคะ
ก็ ชมว่าเขาเหมือนเขาก็รับข้อมูลว่าเนี่ยเดี๋ยวสิงหาเขาจะไปโรงเรียน
ค่ะ
แต่ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคือเมื่อไหร่
เออ
นึกออกไหมคือเขายังไม่ได้มีเซนส์ว่า แบบกี่เดือนมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขายังไม่เข้าใจอืม
เขาเข้าใจไหมคะว่าจะต้องมีกระเป๋าเพื่อที่จะไปโรงเรียน
เขาเข้าใจว่าต้องมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาของใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาเข้าใจ
เริ่ มเอากระเป๋ามาห้อยหรือยังคะตอนนี้
ก็มีแบบ เหมือนชอบ
เตรียมของหรือยังเตรียมของ
เล่นชอบเล่นที่บ้านชอบเล่นแบบว่าเล่นแบบไปโรงเรียน
อาเล่นไปโรงเรียน
เล่นไปโรงเรียนแล้วก็แบบให้แม่มาส่งตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดิน เดินเข้าประตูอะไรสักอย่างไปแล้วก็เดินออกมาก็เลิกเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่มารับอะไรเงี้ย
แล้วแม่ชมก็มีเกาะรั้วไหมคะเพื่อให้สมจริง
<laughs>
หรือไม่มีอะไร ที่บ้านนะ
ก็อยู่ที่เดิมไง ก็อยู่ที่เดิมเพราะว่าไปแป๊บเดียวแบบนับหนึ่งไม่ถึง10อะออกมาแล้วเลิกเรียนแล้วใช่
ออกมาแล้ว เออ
แสดงว่าก็มั่นใจแล้วว่าถ้าไปส่งน้องเกลถึงโรงเรียนจะไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าซ้อมไว้แล้วหลายเดือน
คิดว่าวันแรกๆอ่ะยังไม่ร้องค่ะแต่ว่าต่อไปเนี่ยไม่แน่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือ ต่อให้แบบตื่นเต้นที่จะไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเด็กพอเขารู้ว่า มันต้องไปโรงเรียนทุกวัน อีกเป็นปีๆอ่ะแบบไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่อ่ะเขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยต้องมาทุกวันเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ย
แม่
ค่ะ
เตรียมตัวกับความเหงายังไงไว้บ้างคะเพราะเดี๋ยวออกงานก็อาจจะไม่มีเพื่อนออกงานแล้วด้วยนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือชมว่าถ้าคนเป็นแม่จะเข้าใจว่าวันหนึ่งอะมันเร็วมาก เอาจริงๆอะเหมือนเรายังทำไม่ทันทำอะไรเสร็จเลย
ลูกมาแล้ว
เลิกเรียนละ อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปรับแล้วอะไรเงี้ยค่ะวัน
แปลว่าไม่ทันได้เหงา
เวลาว่างไม่มีอยู่
ชมคิด ใช่ใช่คือถ้าคนเป็นแม่ชมว่าจะเข้าใจว่า มัน ชมว่าจนโตจนออกจากบ้านไปเลยหรือว่าแบบไปต่างประเทศอะแยกกันอย่างนั้นจริงๆอะมันถึงรู้สึกว่าความเงียบคืออะไรอะไรเงี้ย
ถ้าตอนนี้น้องจะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะในการรับงานนะคะแม่ชมเราจะต้องมีการลาโรงเรียนบ่อยๆไหมคะเพราะว่าความฮอตก็พุ่งกระฉูดตลอดเวลา
คือยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะก็ตามสภาพก็เราก็ไม่รู้ว่า เอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าจะ พูดง่ายๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะ support น้องไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้วางแผนไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรก็ดูตามสถานการณ์ไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
แต่หลักๆก็
แล้วใกล้ถึงวันเกิดจะใกล้ถึงวันเกิดน้องแล้ว
ใช่
จะอะไรยังไงกันขนาดไหน
ก็ไม่ได้ ทำอะไรมากค่ะก็คงทำบุญแล้วก็กินข้าวกันอะไรเงี้ยแค่นั้น
ต้องมีงานสำหรับแฟนๆหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อ๋อไม่หรอกไม่
แฟนคลับแฟนมีตอย่างเงี้ยแม่
ที่ร้านกาแฟ
<laughs>
เสิร์ฟ
ก็ ให้มันเป็นไปตาม ครรลองของธรรมชาติอะไรเงี้ยถ้ามีธุระไปกับแม่พอดีก็ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้สะดวกก็ไม่ไป
แม่แจ้งเขาล่วงหน้าไหมว่าที่ใกล้จะวันเกิดเกลแล้วนะได้บอกเขาไหม
ก็บอกเขาแต่ว่าก็อย่างที่บอกเด็กเขาไม่รู้อะว่าวันที่30คือวันไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกวันนี้ วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เก็ต
แต่แฟนๆในเพจเขาตื่นเต้นกันแล้วว่าเตรียมตัวว่าจะวันเกิดน้องเกลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
นะมีโปรเจกต์
จริงเหรอคะมีโปรเจกต์แล้ว <laughs> อ๋อค่ะ
โปรเจกต์ไปให้น้องแล้ว ก็ดีแทนใจดีใจแทนน้องไหมคะอาจจะมีแบบโปรเจกต์น้องอยู่หลังตุ๊กตุ๊กทุกๆคันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเหรอมีเหรอ
ศิลปินเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวเก้อเดี๋ยวเก้อ ค่ะ
แล้วทำ
อีกหนึ่งธุรกิจของแม่
ค่ะ
เตรียมตัวเป็นแม่ค้า เปิดออฟฟิศใหม่ใช่ไหมคะ
แม่ค้าเต็มตัว
อ๋อค่ะ คือจริงๆอ่ะเราก็ ตัวบริษัทอ่ะเราก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงก่อนตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว House of Abby จริงๆก็ เราเปิดตัวประมาณช่วงนี้แหละประมาณ 2020 อะไรเงี้ยค่ะ 2019 2020 จำไม่ได้ละ ค่ะแต่ว่าก็ ออฟฟิศก็ย้ายไปเรื่อยๆตอนช่วงแรกๆก็ไปสิงอยู่กับออฟฟิศคุณน็อตอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนเหมือนตอนหลังมัน ก็ขยายอะเนาะอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็อยากมีที่ที่กว้างขึ้นมีที่เก็บสต็อกแล้วก็แบบ มีที่ดีๆให้พนักงานแบบว่าเป็น environment ดีๆให้ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็ ใกล้บ้านชมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีก็จะได้มีที่แบบ ที่ไปคิดงานที่ไปประชุมอะไรที่มันแบบปิดกิจจลักษณะเพราะตัวชมเองก็ตั้งใจว่าปีนี้ก็อยากมาโฟกัส ตรงนี้ให้มากขึ้น ก็อยากเพราะว่าก็เปิดมา 4-5 ปีแล้วก็โอเคก็ happy แต่ว่า ก็คิดว่าอยากให้มันโตอีกแต่ซึ่งก็แปลว่าเราก็ต้องให้เวลากับมันอะไรเงี้ยก็คิดว่ามีออฟฟิศใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยน่า จะตอบโจทย์อะไรเงี้ยทำให้เราแบบเหมือนเข้าได้บ่อยขึ้นงานมันก็เดินมากขึ้นอะไรเงี้ยพอเราเข้าอ่ะเหมือนเราต้องไปตัดสินใจไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็เราไปบ่อยงานมันก็เดินใช่
เหมือนที่ผ่านมาแม่ก็เริ่มไลฟ์ขายของ
พอเห็น อืม
ก็แบบปีนี้จะจริงจังมากขึ้นใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ได้ถึงกับ ไลฟ์ขายอะไรเงี้ยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปักตะกร้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังงมๆกันอยู่ว่าแบบ เป็น ช่องทางไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาก็ช่องทางก็เว็บไซต์ของเราเนี่ยแหละที่แบบว่ามันก็ตอบโจทย์ที่สุดอะไรเงี้ย
ขนาดเว็บไซต์แม่ยังโซเอาภายในไม่กี่นาทีเลย
ก็แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ SKU กันไปคือบางอันก็ถามว่ามีวืดบ้างไหมก็มี <laughs> บ้างมีแบบว่าเดาทางผิดอะไรเงี้ยมันก็ถั่วๆกันไปก็เราก็เรียนรู้ไปอะค่ะ
แล้วแม่จะปักตะกร้าไหมล่ะแบบว่าจริงจังในการเป็นแบบแม่ค้าออนไลน์
พอเห็นโพสต์ ใช่
คือ อันนี้ยังไม่ได้มีแผนค่ะยังไม่ได้มีแผน
พอแม่ชมโพสต์ภาพอย่างนั้นแล้วคนก็แซวอยู่ค่ะว่าโอ้แม่ชมรวยแล้วนะจะเป็นแม่ค้าอีกเหรอเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนี้ตลอดไลน์แล้ว
<laughs> โอ้ยังมีคนรวยกว่าเราเยอะค่ะ
อ๋อ อันนี้ยังถือว่ายังไม่ได้รวย <laughs> แม่ชม
<laughs> คือก็ไม่ได้คิดว่ารวยไม่ได้อะไรแต่ว่าก็ยัง ก็ชอบอ่ะชอบขายของแล้วก็ มันก็ คือชม เหมือนได้ทำเองอะไรเงี้ยที่มันนอกเหนือจากงานตรงเนี้ยที่มันไม่ใช่งานแสดงอะไรเงี้ยก็เหมือนถ้าเราได้ปั้นธุรกิจได้ทำอะไรขึ้นมามันก็เป็นความภูมิใจอีกแบบนึงคือมันก็ออกมาจาก อีกโซนหนึ่งที่เราคุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้เริ่มต้นแล้วแบบมันหาเงินได้มันทำเงินได้มันก็ภูมิใจ
อ๋อ
มันก็ชมว่าแม่ค้าทุกคนเข้าใจ feel
เออ
เวลาทำอะไรมาแล้วแบบมันขายได้แล้วมันแบบมันชื่นใจ
เพราะหลายคนก็ไปเปิดวาร์ปอีกพ่อน็อตอุ๊ยพ่อน็อตเป็นนักธุรกิจนั่นนู่นนี่เอ้าแม่ชม มาเป็นเปิดธุรกิจเพิ่มเติมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆชมก็ inspire จากคุณน็อตนะจากคุณน็อตเพราะว่าก็ แกก็แบบ ก็ เป็นศาสตร์เป็นอะไรที่เขาแบบคุ้นเคยกว่าเราเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆด้วย inner ด้วย nature ชมคิดว่าชมก็มีในตัวเพียงแต่ว่าวิธีการแบบ execution หรือว่าการที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมาย 1 2 3 4อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องขอคำแนะนำขอวิชาจากแกอะไรเงี้ย
เหมือนบางธุรกิจก็ทำร่วมกันไหมคะที่เห็นมีชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่
หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าเหมือนสื่อธุรกิจเขาก็ไปลงว่าแบบ เป็นชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นธุรกิจร่วมกัน
คือจริงๆมีชื่อแต่ว่าชมก็ไม่ได้ค่อยมีส่วนในการแบบบริหารอะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะก็เป็นของคุณน็อต มากกว่า
อย่างร้านเสื้อผ้านี่มีหน้าร้านไหมแม่
ไม่มีค่ะ
ยัง
นะแล้วจะมีโอกาสไหมแม่หลายคน
ออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะเออ
ยังไม่มีแผนยังไม่มีแผนที่จะมีหน้าร้านนะเพราะว่าชมว่ามัน
pop up
หรือว่าไม่มีหน้าร้านก็รวยแล้ว
หน้าร้านก็ออฟฟิศเรา
ไม่ใช่
เอออย่างนี้หรือเปล่าแม่ชม
รวยแล้ว
หน้าร้านก็ออฟฟิศเราไงแม่
ไม่ไหวแล้วครั้งนี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอแม่
อ๋อ
เราไงแม่
ก็คิดว่าตอนนี้ ด้วยกระแสอะไรหลายๆอย่างในเพราะว่าพฤติกรรมคนอะไรเงี้ยมันออนไลน์มันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์กว่าอะไรเงี้ยแล้วก็การมีหน้าร้านก็แปลว่าเราก็ต้อง
manage มาก
มีแล้วมันก็มีเรื่องที่ต้อง manage เยอะขึ้นอีกอะไรเงี้ยทั้งแบบทั้งสถานที่ค่าเช่าพนักงานแล้วก็สต็อกที่ก็ต้องมีแบบว่ารองรับตรงนั้นอะไรเงี้ย
เต็ม แล้วตอนนี้มันเหนื่อยไหมแม่ที่ต้องโฮหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยพนักงานพรีเซนเตอร์ไหนจะลูกไหนจะเป็นเออ
แบ่งเวลายังไง
ก็มันจะ เหนื่อยไหม
แม่เสียงสั่นๆนะคะ
เหนื่อยค่ะแม่
<laughs> มันก็จะมีความแบบว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไร perfect หรอกถูกไหมคะเวลาเราแบบ สวมหมวกหลายใบมันจะไม่ได้ดังใจเราไปทุกอย่างบางทีก็เหมือนตอนนี้เราต้องโฟกัส อันนี้นะช่วงนี้เราต้องโฟกัสลูกหรือว่าช่วงนี้ต้องไปเป็นดารา อะไรเงี้ย หรือว่าช่วงนี้ต้องมาเป็นแม่ค้าแล้วก็สลับไปตอนนี้ต้องไปเป็น influ เน็ตไออะไรเงี้ยมันสวมหมวกหลายใบมันก็จะมีบางครั้งที่เหมือนตอนนี้เราไปเป็นอันนี้อยู่อีกอันนึงก็อาจจะต้องชะงักหรือว่าชะลออะไรเงี้ย
อย่างวันนี้รับบทแม่ด้วยรับบท
ใช่ใช่เป็นดาราด้วยเป็นแม่ด้วย
ดาราด้วย
<laughs>
แม่ขออนุญาตถามเรื่องนึง
เรื่องลูกดิวคุณแม่ได้เจอได้คุยได้อะไรไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดต
อืม ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลย
พอได้เห็นข่าวอักษรย่อนั่นนู่นนี่มาคนก็
กระแสอะไร
ค่ะ
โยงไปเยอะไหมครับพี่ชมครับได้มีความเป็นห่วงไหมครับ
ก็ จริงๆก็ผูกพันนะเนาะก็เราก็รู้จักกันมานานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่า ไม่สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นอะหรือว่า ไม่รู้จะ แนะนำหรือว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้เท่าทุกๆคนซึ่งเราก็ไม่ ได้รู้ในทุกแง่มุมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร นึกออกไหมคือไม่รู้ว่าจะต้องมีก็ติดตาม ไปกับทุกคนอะไรเงี้ย
พอทราบไหมคะว่าพี่ดิวอยู่ในไทยไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ชมไม่ทราบค่ะ
แต่ว่าลึกๆเราก็เป็นห่วงใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆชมก็คืออยากให้ทุกคน happy เนาะอยากให้ทุกคน happy แล้วก็ ก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบ ต้องทุกข์หรือว่าว้าวุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะขอบคุณครับ